ฮัลโหล เออ บุ๊กว่ายังไง สวัสดีครับเสี่ยเป็นยังไงบ้างครับ เนี่ยอาซ้อโทรมาบอกผมว่าเสี่ยเนี่ยกลับบ้านมาไหว้พระตั้งแต่เที่ยงถึงทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ เป็นอะไรครับเสี่ย ใช่อะสิ ก็ต้องกังวลเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็เนี่ยเพิ่งอ่านข่าวมาว่าผู้หญิงอะในประเทศไทยอะเป็นมะเร็งกันเยอะเลยนะ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องมากๆเลยครับเสี่ยเพราะผู้หญิงมีทรวงอกกับมดลูกนะครับเลยมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งมากกว่าผู้ชายเยอะเลยครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยผู้หญิง1 ใน 8จะเป็นมะเร็งทรวงอกนะครับเสี่ย แล้วบุ๊กมีข้อเสนออะไรไหมทำยังไงให้ครอบครัวของพี่มั่นคงขึ้นได้ล่ะ เอาอย่างนี้ดีไหมครับ เพื่อให้เสี่ยสบายใจขึ้นเสี่ยทำประกันชีวิตให้อาซ้อดีไหมครับผมเบี้ย 20 ปีเนี่ยเบี้ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่แค่ 1,287 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับสำหรับทุนคุ้มครอง 500,000 บาทครับ เดือนละ1,200เหรอ เนี่ยเพิ่งติดดอยทองคำไปเนี่ยไม่ค่อยมีเงินเลยมีถูกกว่านี้ไหม แพงไปเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นบุ๊กมีแผนเบี้ยถูกมานำเสนอเสี่ยนะครับผมแผนนี้นอกเหนือจากเบี้ยถูกลงแล้วเนี่ยยังได้ความคุ้มครองโรคร้ายแรง 44 โรคด้วยนะครับ ถ้าเจอโรคร้ายแรงได้ทันที 500,000 บาทนะครับไม่ต้องตุยก็ได้เงินเหมือนกันครับผมแต่ถ้าไม่เจอโรคร้ายแรงแล้วจากไปนะครับแผนนี้ก็จะให้สินไหมทันที 600,000 บาทเลยครับผมเหมือนท่านลูกค้าท่านที่ 264 ของบุ๊กนะครับเป็นผู้หญิงอายุ 48 ปีทำแผนคุ้มครองโรคร้ายแรง 500,000 นะครับผมเบี้ยอยู่ที่ 726 บาทต่อเดือนแค่นั้นเองครับเสี่ย แค่เดือนละ 726 บาทเองเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำได้เลยนะมาหาที่บ้านได้เลยนะ ได้เลยครับบุ๊กยินดีให้บริการครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับ